ค่ะ In My Frame by Framee Lim นะคะ วันนี้ Framee จะมารีวิวตัวนี้ค่ะ Veet Sensitive Touch นะคะ เป็น Beauty Gadget ที่เอาไว้ตัดแต่งทรงขนอย่างอ่อนโยนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดอุปกรณ์ดูกันเนาะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงการเปิดอุปกรณ์อยากจะบอกทุกคนก่อนว่าอย่างที่คนรู้จักกันดีนะคะ กับตัวผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Veet นะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่เอาไว้ ไม่ว่าจะมีครีมหรือว่าแว็กซ์ที่เอาไว้ขจัดทรงขนของตามบนร่างกายนั่นเองอะนะคะ เราสามารถใช้ตัวครีมหรือตัวแว็กซ์เนี่ยแว็กซ์ทางด้านแบบจากขนจักใกล้จักกะแล้หรือว่าขนแขนขนขาตามต่างๆได้ แต่คราวนี้ค่ะ Veet อะเขาได้ออกเครื่องที่สามารถขจัดขนอย่างอ่อนโยนบนใบหน้า bikini lines บนขนตามตรงขอบปากหรือว่าไม่ว่าจะเป็นตามหลังหูจรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เรามาเปิดเครื่องดูกันเลยค่ะ โอเค พอเปิดเครื่องพลาสติกเนี่ยก็จะมีใบที่ แนะนำอุปเครื่องตัวนี้นะ แต่ว่าตัวถาดอุปกรณ์ตัวนี้ค่ะ มันสามารถดึงออกมาเป็นแบบนี้ได้เลย อ่าหลังจากที่เราดึงออกมาแล้วเราก็จะค้นพบว่ามีอีกตัวหนึ่งที่เขาให้มาก็คือ ตัวถุง pouch นะคะ ที่เอาไว้เก็บอุปกรณ์ แล้วก็แผ่น instructor นะคะ วิธีการใช้ อ่ะ ให้ดูด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง นะคะ โอเค แต่หลังกล่องเนี่ยค่ะ จะบอกเราด้วยว่าเราจะได้อุปกรณ์ทั้งหมดกี่ชิ้น เราก็จะมีตัวที่เป็นหัวตัดใบเล็กอะนะคะ นี่คือชิ้นที่หนึ่ง หัวตัดใบเล็ก ตัวเครื่องนะคะ หัวตัดใบใหญ่ แล้วก็ตัวที่ใส่สำหรับตัวทริมหัวเล็ก หัวใหญ่ แล้วก็ตัวเก็บอุปกรณ์ ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ เขายังมีฐานที่สามารถพร้อมใช้ได้เลย นับๆไปก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วตัวที่เจ็ดที่เขาบอกคืออยู่ที่ไหนนะคะ อยู่นี่ค่ะ อยู่ด้านหลัง เป็นตัวแปรงที่เอาไว้หลังจากปัดขนจากที่เรา ขจัดขนเสร็จแล้วอะเนาะ เรามาเริ่มใช้อุปกรณ์กันเลยแล้วกันนะคะ โอเค พอแกะตัวเครื่องออกมาอย่างนี้เนาะ เราก็จะบิดตัวด้านใต้ของเขาตรงก้นนะคะ บิดออก วิธีการบิดออกอะค่ะ บิดออกจากด้านที่เป็นตัว สามเหลี่ยมอะนะคะ แล้วก็ อุ๊ย อ่ะ หยิบฐานที่เขาให้มาพร้อมใช้ใส่เข้าไปเลย แบบนี้นะคะ วิธีการเปิดใช้ง่ายมากค่ะ ตอนที่เราปิดเนี่ย มันก็จะโดนตรงสามเหลี่ยม เสร็จแล้วตัวหยุดตัวศูนย์ก็คือไม่มีพลังงานเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าหมุนไปหนึ่ง อ่า เครื่องก็จะเริ่มใช้งานนั่นเองอะนะคะ โอเค ถ้าใครต้องการทริมขนก่อน ขนอยากจะแบบเออขนมันยาวไปอยากให้มันสั้นลงกว่านี้เราก็จะใช้ตัวแบบนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มใช้ตัวนี้เรามาอธิบายตัวแปรงหรือตัวเครื่องที่มีใบมีดกันก่อนละกัน ใบมีดของตัวหัวเล็กอะค่ะ จะประกอบไปด้วยสองด้านนะคะ จะมีด้านยาวอยู่ที่ สิบหก มิล กับด้านสั้นอยู่ที่ หก มิลนะคะ อ่ะ พอเราเริ่มใส่ตัวนี้เข้าไป เรามาลองตัดขน ตัดแต่งขนให้กับน้องเต้าหู้กันดีกว่า โอเค น้องเต้าหู้พร้อมไหมคะ เวลาตัดแต่งนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเราหวีตามแบบนี้นะ เราต้องหวีที่มันเป็นย้อนกับแนวขนนะนะคะ เพื่อแบบให้มันสั้นลงตามที่แบบต้องการเนาะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครแบบว่าเฮ้ยอยากกันคิ้วเลยอะ่ะ เพราะว่าไม่อยากให้บริเวณนั้นอะมีขน เราก็ใช้ตัวแปรงนี้กันเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้น้องเต้าหู้บอกน้องเต้าหู้เขาไม่กันเนาะ เดี๋ยวเพมมี่จะกันคิ้วของเพมมี่ให้ดู เพมมี่จะใช้ด้าน หก มิลนะนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเข้าบริเวณเล็กนะเนาะ โอเค ก็เปิดที่เบอร์หนึ่ง เปิดแบบนี้ ปุ๊บ <laughs> อ่ะ เวลากันอย่างที่บอกไปนะคะ ให้กันเป็นย้อนกับแนวคิ้วเนาะ นี่ หืม หลังจากที่ใช้เสร็จแล้วนะคะ หลังจากแบบมันก็จะมีขนติดติดติดอะไรอย่างเงี้ย เราใช้แปรงตัวนี้ค่ะ ที่เขาให้มาปัดตามซอกแบบนี้ อ่ะ ก็ทำความสะอาดกันไปอะนะคะ โอเค การเปลี่ยนหัวการใช้งานก็ง่ายๆค่ะ บิด แล้วก็เปลี่ยนขดหัวนะคะ เดี๋ยวมิจะเปลี่ยนตัวหัวใหญ่ให้ดู หัวใหญ่ตัวนี้เอาไว้แบบทำกระจัดขนทางด้านแบบเออ bikini line หรือว่าจักระแลนะคะ เวลาใส่ก็อย่างนี้ค่ะ นะ อ่ะ ตัวหัวหวีดอยู่ด้านหน้าอย่างนี้เนาะ แล้วก็หมุน เพราะว่าด้วยความที่ตัวแปรงตัวนี้จะไปอยู่ข้างหลังที่เป็นเป็นป้ายที่แตกต่างจากตัวเมื่อกี้ เพราะว่าเวลาเราโกนขนบิกินี่อะไรแบบนี้ เราลงแบบแบบนี้เนาะ อ่ะ โอเค วิธีทำความสะอาดจากที่ใช้เสร็จนะนะคะ อย่าให้ตัวนี้ตัวที่แบบมีถ่านอยู่ เพราะมันคือแบบการใช้ไฟฟ้าเนาะ โดนน้ำ เราจะล้างแค่ตัวนี้นะคะ การล้างตัวนี้ก็คือให้ผ่านน้ำ สมมติว่านี่คือแนวน้ำ แล้วก็แบบผ่านปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้ พอผ่านเสร็จนะคะ เราก็ให้เช็ดให้แห้ง แล้วก็ลงน้ำมัน แนะนำให้ลงน้ำมันเพื่อแบบเออเหล็กจะได้แบบมีความแบบโยนปกป้องการใช้งานของมันด้วยนะคะ วิธีการเก็บสมมติว่าจะไปเที่ยวแต่แบบอยากจะพกเครื่องนี้ไปด้วยก็ง่ายๆค่ะ มันก็จะมีตัวที่เป็นแบบทูบใส่ให้แบบนี้ อ่า แล้วก็เนื่องจากที่เขามี pouch ใส่อุปกรณ์ให้เนาะ เราก็จะใส่ลงไปแบบนี้ แต่ว่ามันหลงเหลงอะเอาไปทุกอย่างเลยละกัน ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนจะได้แบบมีตัว Veet Sensitive Touch นี้ไปด้วย ครบทุกอุปกรณ์ <laughs> ไม่ขายหน้าคนอื่นแบบมีขนเล็มอะไรแบบเนี้ย ตัวเนี้ย work นะคะ พกไปได้เลยค่ะ ตามที่ต่างๆแบบนี้ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะกับการตัวรีวิวตัวนี้กับ Veet Sensitive Touch แล้วพบกันใหม่ค่ะกับ InMyFrame by Framee Lim ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย